เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน เรามาอยู่ด้วยกันนะคะในรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life กันอีกครั้งแล้วค่ะ กับดิฉัน ดร.จริยา สอนมยุรา รายการความหวังเปลี่ยนชีวิตไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิตนะคะ แต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในชีวิตของเราทุกคนค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความหวังค่ะ นั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะรักตัวเราเองมากขึ้น ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นค่ะ และความหวังก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งค่ะ วันนี้นะคะ มีข้อคิดที่ดีมาฝากเช่นเคยค่ะ อยู่ในประเด็นหัวข้อ อะไรคือความหวังของคุณ สาระน่ารู้จะเป็นอย่างไรติดตามนะคะ ในช่วงเสียงแห่งความหวังก็เช่นเคยค่ะ เราจะมาฟังเสียงของคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ เธอฝากความหวังในชีวิตไว้กับอะไร น่าสนใจค่ะ ส่วนบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ของเราในวันนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ กับถ้อยคำหนุนใจของท่านค่ะ คุณผู้ฟังคะ อะไรคือความหวังของคุณในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ในแต่ละวันของชีวิต เราทุกคนลุกขึ้นจากเตียง ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ฝ่าฟันกับปัญหาต่างๆ ทั้งเล็กและทั้งใหญ่ หลายคนทำงานแทบไม่ได้หยุดพัก มีภาระหน้าที่มากมายรออยู่ แต่เคยหยุดถามตัวเองบ้างไหมคะว่า เรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร อะไรคือความหวังที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไปในโลกที่วุ่นวายใบนี้ ความหวังคือพลังที่มองไม่เห็นค่ะ ความหวังไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ แต่คือพลังที่ผลักดันให้มนุษย์เราไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก มันคือภาพในใจที่เราอยากเห็นอนาคตของเรา เป็นความเชื่อว่าพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ค่ะ และเรายังมีสิ่งที่ควรค่าแก่การที่เราจะมีชีวิตอยู่ สำหรับบางคนนะคะ ความหวังคือการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่สำหรับคนบางคนบางกลุ่มก็คือการได้เลี้ยงดูลูกหลานให้เติบโตอย่างดี แต่สำหรับอีกคนหนึ่งนะคะ คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายต่อผู้อื่น และความหวังของคุณผู้ฟังล่ะคะ คืออะไร ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ฟังไปรับฟังเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่งก่อนค่ะ แล้วกลับมาฟังข้อคิดดีๆนะคะ กับหัวข้ออะไรคือความหวังของคุณในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ
ฝากลมแผ่วช่วยพาถ้อยคำช่วยติดตามเขาด้วยฉันห่วงคะนิ่งหา พาลมหายใจกระซิบแก้วตา กรุ่นแก้มกายาฝากมาเคลียแนบกมล จากรักไปไกลถิ่นพินแดนบ้านเรา ฉันคอยเฝ้าขอพรพระปกป้องทุกคน กรำงานพักเพลาผ่อนบ้างหน้าบน หวนห่างกังวลหรือไทยทุกทนวุ่นวาย วอนลม อุ่นโอบกายเขา หนาวเหนื่อยเหงาช่วยบรรเทาทอนผ่อนคลาย วันและคืนผ่านเวียนเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจรักมันห่วงใยเธอเสมอ
คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาที่ประเด็นหัวข้อในวันนี้กันต่อนะคะ อะไรคือความหวังของคุณ ช่วงนี้อาจารย์ขอแบ่งปันตัวอย่างความหวังของพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งค่ะ นายสมชายเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ ซึ่งอยู่ในวัย 50 ต้นๆ เขาตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะ ทำงานถึง 6 โมงเย็น ไม่มีวันหยุด ไม่ได้มีชีวิตที่หรูหรา แต่เขายังยิ้มได้เสมอ เมื่อมีคนถามว่า พี่ไม่เหนื่อยบ้างหรือ เขาตอบอย่างเรียบง่ายว่า เหนื่อยครับ แต่ลูกผมต้องได้เรียน ต้องมีชีวิตที่ดีกว่าผม นั่นแหละความหวังของผม คำตอบของเขาอาจจะไม่ใช่คำพูดที่สวยหรู แต่กลับทรงพลังค่ะ เพราะมันคือความหวังที่จับต้องได้ เป็นความหวังที่มีใครบางคนเป็นเป้าหมายค่ะ เป็นความหวังที่ทำให้เขาอดทน ทำงานหนัก และไม่ท้อถอย แม้ชีวิตจะลำบากเพียงใดค่ะ แล้วความหวังของคุณผู้ฟังล่ะคะ คืออะไร ความหวังของคุณอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นะคะ แต่ถ้ามันทำให้คุณอยากลุกขึ้นทุกเช้า และยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป นั่นก็เพียงพอแล้วค่ะ บางคนหวังว่าจะได้กลับบ้านไปกอดครอบครัว บางคนหวังว่าจะได้ใช้ความสามารถของตนให้เป็นประโยชน์ บางคนหวังว่าจะได้สร้างรอยยิ้มให้กับใครสักคน และบางคนก็หวังว่า แค่พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ก็พอแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความหวังไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีจุดหมายค่ะ ขอเพียงเรามีความหวัง ชีวิตของเราจะไม่ว่างเปล่า ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ความหวังจะเป็นเหมือนแสงเทียนเล็กๆ ที่ส่องทางให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้เสมอค่ะ แล้ววันนี้คุณหวังอะไรอยู่คะ แล้วคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตเพื่อตามหาความหวังนั้นไหมคะ ช่วงนี้ไปฟังกันค่ะว่า อะไรคือความหวังของช่างเวท เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ค่ะ ผู้ที่ไม่ใช่คริสตชนไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แต่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเราค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
ผมสุเวชปัญญาบุญครับผมช่างเวชอู่ซ่อมรถยนต์ ก็ให้ช่าง มีสุขภาพดีแล้วก็ดูแลรถดีๆอะไรพวกนี้ครับผมรับผิดชอบไปแต่ละคันนะครับด้วยลูกน้องสามัคคีกันอยากให้รถออกมาดีลูกค้าออกไปจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการขับรถอะไรพวกนี้ครับผมก็จะดูแลลูกค้าดีๆหน่อยอะไรพวกนี้ให้มีงานมาต่อเนื่องแล้วก็จะขยายอู่นิดหน่อยเพื่อรถที่เขามาจอดซ่อมที่เราจะได้ไม่ตากแดดตากฝนนะครับผมอันนี้เข้าใจอยู่ลูกค้าบางคนเขาก็รักรถของเขามากครับผมก็คงจะต้องอยู่กับลูกน้องไปจนไม่ไหวจริงๆนะครับผมได้อยู่อีกหลายปีอยู่ครับผมใครที่ท้อก็ไม่ต้องสิ้นหวังนะครับผมขอให้ตั้งใจสู้ยังไงก็ไม่จนหรอกครับถ้าเราขยันนะครับผมอดทนหน่อยอดกลั้นอดออมขยันเยอะขึ้นทำงานให้มากกว่าคนอื่นแล้วเราจะไม่จนขอบคุณครับ
ปวงดอกไม้เบ่งบานสลอน ฝูงพมรผู้พึ่งสอดใส ดอกพิกุลของเปิ้นต้นไต ลมปัดไม้มาสู่บ้านตู อู้แน่สัตว์ เขาสอดส่องหู ว่าสีจมปูถูกป้อมเก้าเนิง เก้ามันตายไป มันเซิงลำกิ่งเนิงตายคนโตยแนวดอกพิกุลก็คือดอกแก้วไปเป็นห้องเปิ้น แล้ว เนอ
เต็ม เก้าเนืองกิ่งมันบ่ทอน บ่ไหว คอนเฟือนเตียงมันแต่เล่า ตามกำลมปันปัดออกเข้า มีแต่เก้า ไว้วันคอนเฟือนกิ่งมันแต่ บ่แซ่ สะเลือนบ่เหมือนลมเจยลำเฮยก็จะนั้น ใจคำยิงนี้นิ่มเตี้ยงมันบ่เป็นข
องเปิ้น คนใด ยังเป็นกระจก แว่นแก้วเงาใส บ่ไว้คนเนียงใจ เนอ
ตัวพี่น้อยจากขอถาม ตามคำลมเปิ้นมาเล่า ว่านายมีจูอยู่บ้านวังสิงคำฝ่ายตั้งปุนเปิ้นมาใส่ก็พาจำมันวังสิงคำเปิ้นมามั่นก็ไว้แล้ว ตั้งฝ่ายปันตัวน้องนางเว้นแก้วก็ตกลงแล้วบ่ใจ กะหา เปิ้นจะกินแขกแต่งการก่อวิวา เมื่อได้จาพี่น้อยไข้หูเก่า ส่วนใจยาบ่สมเพิงเจ้าเพราะเขียมเข้าของ เงินทองฝ่ายตั้งนายบ่ไม้เกี่ยวข้อง มาละมองตาม ก้อย เนอ
คุณผู้ฟังคะ ให้เรามาฟังตัวอย่างเรื่องราวของความหวังจากคนสองคนค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้ชีวิตจะยากลำบากเพียงใด แต่ความหวังเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนใจที่เหนื่อยล้าให้กลับมาสู้ได้อีกครั้งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อาจจะรู้สึกหมดหวังในตอนนี้นะคะ เรื่องเล่าที่หนึ่งค่ะ ก็เป็นเรื่องของน้องเมย์ค่ะ ซึ่งเป็นพนักงานร้านกาแฟที่มีความหวังเพียงให้แม่ยิ้มได้อีกครั้งค่ะ น้องเมย์เป็นหญิงสาวอายุวัย 24 ปี จบแค่ม.6 ทำงานที่ร้านกาแฟวันละ 10 ชั่วโมง เงินเดือนพอแค่ประทังชีวิต บางวันต้องกินข้าวกับน้ำปลานะคะ เพื่อส่งเงินกลับบ้านไปให้แม่ที่ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ หลายครั้งเธอเคยนั่งร้องไห้ในห้องเช่าแคบๆ ด้วยความเหนื่อยล้าและหมดแรง แต่สิ่งที่ทำให้เธอลุกขึ้นในเช้าวันใหม่ได้เสมอก็คือ ภาพของแม่ที่ยิ้มได้เพราะยารักษาโรคและเงินที่เธอส่งไปทุกสิ้นเดือน น้องเมย์บอกว่า ความหวังของหนูคือวันหนึ่งที่แม่จะหายดี และเราได้กลับไปกินข้าวด้วยกันแบบที่เคยทำทุกครั้ง ไม่ต้องหรูหรา แค่ได้อยู่ด้วยกันก็พอแล้ว คุณผู้ฟังคะ แรงบันดาลใจของเรื่องนี้ก็คือ บางทีความหวังไม่ใช่บ้านใหญ่โตหรูหรา หรือมีรถที่หรู หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่คือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขค่ะ แม้เราจะเหนื่อยแค่ไหน ถ้าทำให้เขายิ้มได้ เราก็จะไม่หยุดสู้ค่ะ เรื่องเล่าที่สองนะคะ เป็นเรื่องราวของลุงดำค่ะ ชายไร้บ้านที่หวังจะสอนเด็กๆ ไม่ให้หลงไปในทางของอบายมุขค่ะ ลุงดำเคยติดยา เคยติดคุก และสุดท้ายก็ไร้บ้าน ไม่มีงาน ไม่มีครอบครัว ทุกอย่างดูเหมือนจะจบสิ้นไปแล้วสำหรับชีวิตของเขา แต่วันหนึ่ง เขาเริ่มไปช่วยงานที่โบสถ์เก็บขยะ จัดโต๊ะบ้าง ทำความสะอาดบ้าง และเมื่อมีเด็กในชุมชนมาคุยกับเขา เขาก็มักจะเล่าเรื่องราวของตนเอง เพื่อเตือนเด็กๆว่า อย่าหลงผิดแบบลุงนะ อย่าคิดว่าแค่พลาดนิดเดียวไม่มีผล ชีวิตลุงเคยมีทุกอย่าง แต่ความประมาทมันพังหมดเลย ลุงดำหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้เด็กสักคนหนึ่งไม่หลงทางเหมือนเขาค่ะ แรงบันดาลใจของเรื่องนี้นะคะคุณผู้ฟัง ก็คือ แม้ตัวเองจะไม่มีอะไรเหลือ แค่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นแม้เพียงคนเดียว ก็กลายเป็นพลังให้เขาตื่นขึ้นทุกวัน และเลือกที่จะไม่ยอมแพ้กับชีวิตค่ะ
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์
ช่วงเวลาที่จะเติมเต็มพลังแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังมาถึงแล้วนะคะ บุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ของเราในวันนี้ อาจารย์ศรีดา แสนกาสา ผู้รับใช้จากคริสตจักรเมโทดิสต์ส่องแสงธรรมค่ะ ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากอาจารย์ศรีดากันค่ะ ในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันนะคะ แล้วก็มีความหวังในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ มีความตั้งใจที่สูงมากกับการมีชีวิตคู่นะคะ ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องของการมีครอบครัวที่ดี มีสามีคู่ชีวิตที่ดี และสิ่งที่ตัวเองขอจากพระเจ้าก็คือเมื่อแต่งงานแล้วต้องมีลูก พระเจ้าก็ให้ แต่งงานนะคะแล้วพระเจ้าก็ให้มีลูกแต่สิ่งที่เจอหนักมากนะคะก็จะพูดได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็เหมือนกับณเวลานั้นนะคะหมดแรงกับชีวิตก็คือเจอภาวะแท้งคุกคามนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่มีสุขภาพที่ก็แข็งแรงนะคะแต่ว่าไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องของการมีลูกคือมีลูกได้แต่ว่าจะแท้งง่ายฉะนั้นเมื่อมีลูกคนที่หนึ่งตอนนั้น5 เดือนคุณหมอบอกว่าเราเจอภาวะแท้งคุกคามแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราตกใจก็คือค่อนข้างที่จะหนัก เราก็หมอวันนั้นบอกว่าต้องเซฟแม่ก่อนเรารู้สึกหมดหวังรู้สึกหมดแรงท้อใจว่า เราในความเป็นแม่เรารับสภาพของการต้องสูญเสียลูกไม่ได้ณวันนั้นก็ เต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดในหลายๆอย่างแต่ก็สิ่งหนึ่งที่ได้กลับมาสู่การรับกำลังที่มาจากพระเจ้าก็คือพระคัมภีร์ในลูกาบทที่1ข้อที่37บอกว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้เราก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ได้เติมเต็ม แล้วก็ได้ให้เกิด สิ่งที่พิเศษหมออาจจะทำไม่ได้ในวันนั้นเราไปโรงพยาบาล2ที่นะคะเราพร้อมที่จะจ่ายเงินแต่ว่าไม่มีใครรักษาเราได้ต้องปล่อยลูกที่จะ หลุดออกไปแต่พระเจ้าน่ารักในสิ่งที่หมอทำไม่ได้เครื่องมือต่างๆในโรงพยาบาลดีๆก็ทำไม่ได้พระเจ้ากลับช่วยเหลือเรารักษาลูกนะคะให้รอดปลอดภัยนะคะวันนั้นก็เป็นคำพยานตลอดชีวิตว่า ในความกลัวที่สุดยังมีทางออกเสมอสำหรับพระเจ้าตอนนี้ลูกคนแรกที่ตอนนั้นหมอบอกว่าเราจะต้องเสียเขาไปตอนนี้เขาเติบโตเป็นอนุชนที่เข้มแข็งนะคะตอนนี้ขอบคุณพระเจ้ามีลูก2คนนะคะแม้จะเป็นคนที่มีลูกยากแต่ก็ไม่ได้เจอกับภาวะการสูญเสียในการแท้งลูกเลยหากใครที่กำลังเจอกับการสูญเสียบางอย่างก็ไม่อยากให้หมดหวังอยากให้ยังคงมีกำลังใจอยากให้พระคำของพระเจ้าเป็นกำลังใจเป็นฤทธิ์เดชในชีวิตของเราว่าพระเจ้ายังคงอยู่กับเราพระเจ้าช่วยเหลือเราได้
คุณผู้ฟังคะ ในบริบทของศาสนาคริสต์ความหวังไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่เป็นความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าเป็นความหวังที่มีรากฐานในความเชื่อความรักและความสัตย์ซื่อของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งค่ะ ความหวังของคริสตชนคือพระเยซูคริสต์ค่ะ นั่นคือคำตอบของผู้เชื่อทุกคนทั่วโลกค่ะคริสตชนเชื่อว่า ชีวิตบนโลกใบนี้เป็นเพียงการเดินทางชั่วคราว และความหวังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือการได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า การได้รับความรอดจากพระเยซูคริสต์ และการมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ค่ะ ความหวังของคริสตชนคือการใช้ชีวิตทุกวันให้สะท้อนความรักของพระเจ้า ทำให้ผู้อื่นเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเราค่ะ แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยปัญหา คริสตชนก็ยังมีความหวังแน่วแน่ในพระสัญญาของพระองค์ว่า สิ่งดีงามรออยู่ในวันสุดท้ายค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรายการ ความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life ในวันนี้ค่ะ หวังว่าประเด็นในวันนี้อะไรคือความหวังของคุณ จะเป็นข้อคิดคำแนะนำช่วยคุณผู้ฟังในการนำไปปรับนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นประโยชน์นะคะ หากท่านใดมีเรื่องราวที่ต้องการแบ่งปัน หรือมีคำถามใดๆ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราได้ค่ะ หากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข ก็สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆที่มากด้วยคุณค่า และเต็มล้นไปด้วยความหมาย ส่งไปให้ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงคุณผู้ฟังติดต่อเรามาค่ะที่ สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะ สะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังกำลังรู้สึกเหนื่อยหรือหมดหวัง ขอให้รู้ว่า พระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความหวังที่ไม่มีวันหมดค่ะ และพระเยซูคริสต์ก็ยังคงเปิดอ้อมแขนรับคุณผู้ฟังอยู่เสมอค่ะ ขอปิดท้ายรายการความหวังเปลี่ยนชีวิตด้วยถ้อยคำแห่งความหวังที่ว่า ความหวังไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือเปลี่ยนโลก บางครั้งแค่หวังให้ใครสักคนยิ้มได้ แค่หวังว่าจะไม่ผิดซ้ำแบบเดิม แค่หวังว่าเราจะผ่านวันนี้ไปได้ ก็เพียงพอที่จะให้เรายังมีชีวิตอยู่ต่อค่ะ พบกับดิฉัน ดร.จริยาสอนมยุรา ในครั้งต่อไปกับเรื่องราวดีๆนะคะ ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา โดยพระวาจาพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์รักษาโรคภัยด้วยคำตรัสนั้น จงหายโรคนั้นก็หายไปโดยฉับพลัน สิทธิอำนาจทั้งหลายเป็นของพระองค์ ไม่มีอำนาจใดๆนอกเหนือพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนคำไม่ล่าช้า ไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยนขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย